รถของเรานะครับควรเติมลมยางเท่าไหร่นะถ้าเกิดเดินทางไกลต้องเติมเท่าไหร่นะฮะวันนี้ผมจะมีคำตอบครับผม วิธีการดูนะครับว่ารถยนต์ของเราที่ใช้งานทุกวันนั้นเติมลมยางเท่าไหร่ตามค่ามาตรฐานของยางรถยนต์นะฮะรถแต่ละรุ่นนะครับก็จะเติมลมยางต่างกันไปเล็กน้อยนะครับตามสเปคยางต่างๆนะครับผมเราจะดูตรงไหนนะครับรถยนต์ทั่วไปนะครับก็จะเปิดประตูทางฝั่งคนขับใช่ไหมครับมันจะมีสติกเกอร์บอกขนาดไซส์ลมยางแล้วก็บอกขนาดลมยางที่ควรเติมให้เหมาะสมนะครับผมส่วนถ้าเราจะเดินทางไกลนะครับผมถ้าเรามีสัมภาระเต็มนะครับคนนั่งเต็มรถอย่างเงี้ยก็ยางคู่หน้านะครับให้บวกขึ้นไปอีก 2-4 ปอนด์โดยประมาณนะครับผมแล้วก็ยางคู่หลังนะครับให้บวกอีกประมาณ 6-10 ปอนด์โดยประมาณนะครับเพราะว่าเวลาขับทางไกลเนี่ยจังหวะที่ใช้ความเร็วนะครับรถมันจะได้เสถียรนะครับไม่ควรให้อ่อนเกินไปหรือว่าไม่ควรให้มันแข็งเกินไปนะครับมันก็จะเป็นอันตรายนะครับผมเติมลมยางให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ให้มันพอดีกับรถของเรานะครับ